ตัวนี้ผัดโหบ่เยอะปานใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าเงานึงนี้มีหลายโหเนาะมันนี่ก็ กุดคักๆนะ เดี๋ยวสิดึงอ่ะอืม เอาน้องนิ่มเอาไปไว้ลูก ถมไว้ก่อน สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนสายๆเนาะพี่น้องมื้อนี้กะสิพาพี่น้องมาขุดมันต้นเมื่ออัน เมื่อเฮ็ดพี่เหลวเฮยตูน เมื่อเฮ็ดหวานเนาะเฮ็ดหวานเนาะพี่น้องเพราะว่าอัน อันมามื้อนี้ก็มาขุดกับอันสาวตูนเนาะพี่น้อง และกะน้องนิ่ม อันเดโซนก็อยู่ทางอันหลังเสาค่ำนี้เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาเคยอยู่ฮอตโซนแล้วล่ะ มื้อนี้ก็อากาศหนาวหนาวพี่น้องลมแท้ๆได้อยู่ไห้อยู่หน้าคือเก้าเนาะ มื้อนี้ก็ มาหน้าตั้งแต่เช้าๆเพราะว่ายังมีได้ปล่อยโง่เนาะพี่น้องเข้ากะยังมีทันแล้วเข้างานกันเนาะพี่น้องก็เลย ทรงนี้กะมาหน้าคือเก้ามาเลงโง่เด้มาเบิ่งโง่เนาะตอนนี้ยังผุโง่อยู่ อันยังมีแล้วเข้าคักเนาะพี่น้อง แล้วเข้าแล้วก็ปล่อยโง่แล้วก็สบายแล้ว มาคุดมันอยู่พี่โซนสตูนเนาะพี่น้อง โซนอันแถวแคบหนองสาเพิ่นนี่ละ อันมันเพิ่นปูไว้มันสับปะหลังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำเดียวเด้อ ว่าอันสาวค่ำกับสาวตูนนี่สิคุดมันได้อยู่บ่เนาะมื้อนี้ เพราะว่าอันโหมันนี่สิเยอะแล้วบ่ตอนนี้เนาะพี่น้องยังมีทันได้อันคุดจักเธอเนาะพี่น้องหากสิมาคุดครั้งแรกและสิมาคุดอันเบิ่งครั้งแรกเนาะ มาเบิ่งว่าอันโหอันมันสิเยอะบ่หรือแนวใด กะมาเบิ่งนํกัน ถ้าว่าได้กะสาวตูนเพิ่นสิอันเฮ็ดต้มหวานนะนะพี่น้อง เด้เนาะพี่น้องสวนมันกะสาวนิ่มเพิ่น กำลัง นั่งทาอยู่เนาะพี่น้องเพิ่นมาฮอดก่อนเพิ่นย่างไว้ใช่ได้ เบิ่งอีล่า ไปเฮาไปเนอโซนพูนนะ เดพี่น้องฮอดแล้วเนาะสวนมันก็ได้ สวนมันอันนี้สวนมันสาวตูนเนาะพี่น้องสวนมันเอ้ยเพิ่นหั่นนะ สวนมันเอ้ยสาวตูน จักเราเป็นโฮแล้วบ่หรือนั่นเลยเนาะพี่น้องกะสิมาขุดเบิ่งก่อน ไปทางใดละ ทางเริ่มมันเป็นโหนะเบิ่ง ป้าคุยกี่ล้อคุยนี่ เยอะแล้วหักคุยห้างเนาะ จังว่า สิมาคุด ตอนนี้กากำลัง ย่างเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องว่าอัน บอนใดที่ว่าอันเป็นโหเยอะแล้วหั่นนะพี่น้อง บอนนี้ยังมีมีเห็นมีเนาะ ย่างเลาะเบิ่งมันก่อน ร่มก็แห้งอะ เด้สวนมันเพิ่นกันเนาะพี่น้องกว้างเติบได้ พี่ละนิ่มทางเลอเด้เนาะมีโหมันเยอะนี่นะ ขุดทางเลอเด้สตูนยังมีทันมาเนาะพี่น้องเพิ่นย่างเฮามานำหลัง จ้าละขุดทางเลอเนาะพี่น้อง มองนี่ก็เด้น่ะแตะแตะได้น่ะดินแตะเนาะ ดินแตะเฮิบคือละโหเยอะเนาะพี่น้อง มองนี่ก็แตะเฮิบ คุณมองได้ละนิ่ม สบายดีแน่ละ สบายดี สบายดีป้าลุงวะดู สบายดีป้าลุง เนาะสบายแล้วเนาะพี่น้องคือสีโหเป็นโหแล้วนะแบบดินแตะเฮิมนะ สาวค่ำก็มีเคยคุดมันสับปะหลังจากเธอเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวตูนเพิ่นกาได้โซนสาวค่ำมาคุด มันลองเบิ่งหั้นนะพี่น้องว่าสิอัน โหเยอะแล้วบ่หรือแนวเลอหั้นนะ สาวค่ำก็เคยคุดแต่มันแนวอื่นเนาะ มันสับปะหลังยังมีเคยคุด กกเพิ่นก็สูงสูงได้พี่น้องหั้นนะ สูงอะไร จน สาวคำจนได้แหงนเบิ่งเนาะโท่มหูสาวคำเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้กะเฮามาฮอดเนอโซนแล้วเนาะพี่น้องกะสาวคำกะกำลังนั่งท่าอันสาวตูนเนาะเพราะว่าสาวตูนเป็นผู้ถือกระต้าอะไรกับสาวตูนมาพุ่นละจังสิคุด เพราะว่าอันมาคุดอัน มันโซนเพิ่นเด้พี่น้องก็ต้อง ท่าสาวตูนก่อนเนาะตอนนี้กะ นั่งท่าอยู่โซนพี่ละ เด้กกมันกะเยอะได้พี่น้องนะ เยอะสูงคือละคือละเป็นโหเยอะนะตูนแถวเนี่ยนะ คือละมีอยู่นะดินแตะเฮิบได้ แต่ก็มีเคยว่าอันสีมาคุดเงานี่ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง คือเห็น คือเห็นโหมันได้แล้วนะ เบิ่งก็เด้อ ทางเลย เบิ่งก่อนลูกเบิ่งก่อนน้องนิ่ม เบิ่งคือว่ามันดินมันกะเนาะ ซุ่มๆนะเฮ้ยตูน แถวนี้นะนะ เฮาโหไปเยอะไปเลยได้เฮ้ย ซ้ำนี่บ่เนาะ เขาเอาก็เฮ้ย ซ้ำดำเสมนี่ด้
ธรรมดาแหละจำนะ
เด้พี่น้องเห็นโหแล้วนี่นะ นี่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  อ่ามีเยอะไปเลยได้ แล้วก็ซ้ำเอามาเงามานี่ได้เนาะตูน อ่า งามดิ นะตูน เห็นแล้วพี่น้อง
เออคันดี จำนี่เลย้
เห็นแล ว
อืม
คันไว้ถึงกว่านี้มันก็เยอะกว่านี้อยู่แล้วเหรอ
เด้นะป้ายาวเท่าไหร่ นะพี่น้อง คำกับคุดเป็นอยู่เด้อมองนี่ดินมันอ่อนได้ตูนเอ้ย มันก็เลย ขุดก็ง่ายเด้อเด้อเฮ้ยโหมันก็เยอะเนาะมันดินหล่มมองนั้นแม่นมันแข็งบ่โทบ่เฮ้ย
บ่
ดินแฮนะ มองนั้นน่ะเด้พี่น้องเห็นแล้วนะหบเยอะนึงนะ เออ
โฮโน
เยอะเยอะน้องนิ่มหัวเยอะเดี๋ยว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 เบิ่งมองนี้ก็ ขุดมามองนี้ น้องนิ่มตัวไปยืนมองนั้นไป แล้วแม่สิถ่ายรูปก่อน มันจะเข้ากล้องแม่พ้นเลย มีคนเออ อืม
นี่พี่น้องเงานี่นะดินเห็นดินแตะแต่นี่เจ้าวัซินี่ ไม่ใส่ตูนสิพุดลองเบิ่ง
มาสิ
อืม
นี่อึบอึบอ่า
ได้ได้ น้องนี่จะบอกดู
เฮ้ยจอยังอยู่เนาะแบบนี้
อืมยังอยู่ แล้วมันไปพูดแล้วแหละซ้ำเลยนะ
นี่ ได้แล้วพี่น้อง
สาวข้ามเพิ่นมานได้เพิ่นได้เลย
นี่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยได้แล้วได้โหนึงแล้ว
เพิ่นได้เลยได้โห
อึ๊บ
นี่
ตัวนี้นั่น คูดแล้วละมันหัก อึ๊บ
ดินอ่อนเนาะเฮ้ยมันกะ
อืม
เป็นโหไว้
อืม
บ่อนดินมันอันนั้นค่ะบ่ได้เอา บ่อนดินแข็งนะยากนะ
ได้เฮ้ย หักแล้วยังน้อย
โอ้
ได้ยาว่ายังหลายเด้พี่น้อง
มันเมิดเลย นี่พี่น้อง
ได้แล้วโหนึงพี่น้อง
แล้วก็ได้โหนึงสตูนจ้ะ
นี่ ไอ้ละนิ่มไปเสื้อกระต้าไป
โหยังไม่เยอะไปเลย
ครับ
ธรรมดามันนาแล้วเข้าหึงพูนเขาจะได้ก้นได้เออ
เออแล้วเข้าปะ
อันนี้ผัด ข้าวผัด
เยอะแล้ว
เออ <laughs> ผัดกระเกลข้าวดอแล้วข้าวผัด
เอ้า
ข้าวผัดจนเกลเข้างานแล้วพวกเขาจังคูดจังก้นขายนะ
โหห้า อืม โหยังมีเยอะปะเลอได้นี่ แบบมีมีมียังมีเต็มคักนะนะ
จ้าเอากินให้มันอิ่มก่อน
ยังมีตึงคักพี่น้องเอ้ยคูดแล้วสาวคำกับสาวตูน
เอากินก่อน
พากันมาหาคูดมันแล้ว
คืออยากกินต้มหวาน
อืม
อยากกินต้มหวานเป็นต้น สำปะหลัง
เด้ได้อีกแล้วโหหนึ่ง สองแล้วได้พี่น้อง อันนี้มาละ แล้วสาวนี้มเก็บไปเสื้อกระต้า เอาเงาเดียวเอาหมดบ่เคยเด้อเงานี่หรือว่า แบ่งเป็นเงาอื่นนำบ่ตูนไปคูดเงาอื่นนำบ่ หรือว่าตั้งเอาสองเงานี่
พูดมันหลดเงานี่นะ
เออ
พูดแล้วก็จะไปเงาอื่น สบายบัดแล้วมันกระโป้งอีกจ้ะ
อืม
มาเบิ่งเงานี่พี่น้อง
อ่าโหนี่เสือเลิกแต่แท้
มันสูงเนาะ
นะ อืม เลิกได้อืม
เห็นบ่นี่
มึง
ตอนนี้ก็เห็นดินแตะอยู่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นแล้วนะเฮ้ยตูนเอ้ย
ตัวนี้โหบนนั้นเลยตัวนี้นะ
โฮการได้กันมีมีโฮมีเยอะไปเลยเนาะพี่น้องเพราะว่า ปกติแล้วกะแล้วเข้าเนาะเขาจะคูดแม่นบ่ตูน
อืม
ย่ำเดือนสี่เดือนห้าเนาะ เอาคนคูดก่อน
เออ เอาค่ะ
คูดเยอะไปนึ่งนึ่งแล้วก็เฮ็ด
ข้าวผัด พูดไว้โห
หวานเนาะพี่น้อง
เห็นแล้ว เห็นแล้วนี่เด้เห็นแล้ว เจตะโหน้อยเนี่ยพยายามมา
ตัวนี้ห้า
พยายามมาแล่ลายโหกะ
พอแล้วบ่
พอคิด
มีมีเขายังหลายบ่กินต้มหวานระยะบ่
ได้กินละย่านะ
เป็นเป็นสองสามชั้นใน
ได้กินถ้ามันอิ่มนี่ละย่านะ
เด้พี่น้อง น่ะ แล้วมันมันหาดกูด
เป็นวีอยู่ได้โอ้ยนะ
เหี่ยวเลยเฮ้ย
เป็นวีเป็นแสง
เออ
อ่ามันโหไม่เยอะ
อ่ะน้องนิ่มอ่ะ น้องนิ่มเฮ้ยเนาะ
คือได้หลายเหรอวะ
คุดได้เลยกันเฮ้ยน้องนิ่มเอาไปเสื้อกระต้าเนาะพี่น้อง
นี่ก็โหนึงสองโหสามโหสี่โหห้าโห
เหี่ยวอยู่ได้เหรอ นี่คือเลยก็
มันน้องนี่ยอม อย่าขุดไป ว้ายคองคอย
ผมได้เนาะตูน มันโป่ง บอกนี่นะเลย
อืมเห็น
เบิดแล้วมองนี่
มาคิดเงาใหม่พี่น้องเอ้ยเงานี่นะ เป็นลายโหอยู่ได้ค่ะมันโหไม่เยอะ
โอ้โห
อ่า
อืม
โหน้อยอันนี้
อืม
ได้แล้วพี่น้อง
ไอ้มั้ย
อ้ายุ่งลูกเอ้ยยุ่งค่ะนะ ทางนี้ยุ่งครบเลย
คุดเงานั่นบ่เหรอ เงานี่ก็คือละมี
หาคุดเงาสมอันมันเห็นดินแตะนะนะเฮ้ยแล้วก็ คุดเอา
อืมคุดเป็นแถวอ่ะมายิ่งมายิ่งอ่ะ
อืม
นี่นี่มองนี่ก็ดินแตะอยู่เด้
อืม
คือละมี ได้จังไปโถมอีกทาง
อืม อ่ะยุ่งครบนางนิ้มลุมหยาบๆแน่ อืมพี่น้อง
มาตู้
โอ้
เออ
โหเยอะตัวนี้
เยอะเนาะเฮ้ย
เอามาก
มองนี่แหละเหรอดินแตะ
ไว้ตรงน้อย
ตัวน้อยตัวนี้
อืม
กะลีมลีมกันอยู่นะโอ้
แต่งเสือไม่ได้เป็นได้เฮ้ยคูด มาคูดเงานี่แหละแต่ก็ว่าอยู่คูดเงา เอาลายแทบบอกให้ตู้นี่
อืม เต็มกระซ่า
ฮะ เอาเต็มกระตาพู
ที่แม่ได้หลายไปเลย
ได้ไปเลยได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว
อืมโอ้ย
พักอะไรคุณเป็นต้นมานี่นี่ เป็นวีเป็นวีด้วย
อืม เต็งเสือเห็นบอลละโหได้เฮ้ย
เก่งเลย
นี่ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เย้อีแม่พูดเก่งเลย
ขุดอะมองอันนี้ได้ห้าโหหกโหพี่น้อง
หก
อีแม่พูดเก่งเลย
นี่ เขาทำก็ได้เลยเนาะพี่น้อง
มานที่บ่สาวพาม
<laughs> หาก็ได้สามโห <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวพี่น้อง
สาวพามมันก็ได้สามโหพี่น้อง
ได้แล้ว เออโหมันก็เยอะซ้ำนี้เลยเนาะโหย
เออ
เต็งคิดว่ายังมีที่ห้าวนี่ได้ มันย่ำแรงเห็นเต็งแล้วเนาะ
นี่ได้หลายแล้ว
ได้แล้วได้หลายแล้ว
กินกินเยอะหลายมันกะ อันนั้นได้เหรอมันแซ่บของเขาเลยได้เยอะหลาย
อืม
มันก็เยอะเขินไปไป
ซ้ำนี้แล้วเนาะโหยมันแซ่บ
เออ
ดิ มันยังมีเยอะไปเลยเนาะพี่น้อง อะไรนี่ น้องนิ่มได้เป็นคนเก็บเจอกระตา
นี่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยอัน
ตัวคูดเนี่ยเลยเสือไฮตูน
เป็นสายเลยนะ
มันคือเป็นวีเป็นวีของตูน คูดเนี่ยเลย
มันเป็นบางอันมันเป็นบางเงา
เออ
เป็นบางเงา
เนี่ยว่าตัวคูดบางบางบางหลายๆนะนะ โมเมนต์นะเฮ้ย เป็นคูดเถอะ เห็นหก
มันจะกระจ้ามันเลยมันจะเป็นบางเงา
เงาละโหละอันนั้นนะ
นี่
ครั้งแรก
พี่น้อง
มือนี้
นี่
มือนี้
ได้หลายเติบ
เอาเต็มกระตั้งสตูนเนาะ พูดต่ออีก
เออนี่เลย เออนี่แหละ
ไอ้ละ
นี่ได้ตัวเยอะ
ได้ตัวเยอะอีกแล้ว
มันครบแล้วลูกเออ
อันนี้ต่อไปกัน
ได้ละแม่พ้นได้ซ้ำมา อ่ะไอ้ละนี่ไปเสื้อกระตานะแม่เด้อ
เย่ได้อีกแล้
อืม
ว
น้องนิ่มคนเก่ง
ได้หลายเติบเดี๋ยวแล้วพี่น้องเอ้ย มีสาวข้ามเพิ่นจะพูดขมุกขมุมแล้วนะ
กำลังคุดอยู่เนาะพี่น้อง
เพิ่นมานได้แล้วได้เพิ่นจะได้
สี่ห้าโห
มานแล้ว มีสาวตูนสิมาพูดเงานี่อีก
ได้ได้ซับเมื่อกี้นี้สตูนเอ้ย เต็งนะซับแล้ว
ดินเพิ่นแตะแบบนี้นะพี่น้องเอ้ยแตะเหือกแบบนี้จะว่าสิมีโหบ่นั่นเลยโหที่สองพี่น้อง
เดได้อีกแล้วเนาะ อึ๊บ
ลามาเอาลูก
นี่ อันนี้ เสือ
อู้คักแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
น้ำตาลวิกบาลสุดดิว่าน้ำตาลย่างสุด
อืม นิ่มได้เต็มกระตาแล้วล่ะ
ตาลบ้าน
ได้เต็มกระตาแล้ว
นี่พี่น้องเอ้ยขาวกระจ้าไอ้พี่
เออ
อืม โป้งได้
อะไรก้นได้เฮ้ย
ส่วนคือโต
ตะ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 
ก้นได้ ก้นหมดได้ปลูกไม้ได้
ปุ๊บเบอร์เนาะ
โอ้เฮ้ยพุดมันอ่อนเนาะมองนี้เนาะแบบ ลูกพึ่งนะใครกว่าดินแน่นน่ะนะเฮ้ย ดินแน่นเถอะโอ้ ขยันขยันอยู่ฮะ นี่เถอะโอ้ยพุดข้าวได้เลย
ให้ทีมนี่นะแม่
เอาโลดนิ่มเอาโลด
เอาแล้วเหรอลูก
ให้ทีมบ่
อืม
สุดแล้วได้ทีมมันมีเท่ากระตา
นี่ อันนี้ เอาไว้เนี่ยละ
ติงก็เห็นได้เงามิด
แถวแคมป์หนองซาสตูนมีทางอัน โกโก้ยเนาะพี่น้อง อ้าตูน กล้วยทนี่บ่มีบ่เนาะเยอะต่ำดิ บ่มีเนาะ
แม่อุ้มพ่อบ้องหนู แม่อุ้มพ่อบ้องหนู
โอ้ยพี่เดิน ท่านนี่ออกมาโอ้ย
อืมกล้วยตีบ
ตามก็ได้โอ้ย
ตำได้บ่
ได้ก็ได้
อ้าดงโกยนะเอาบ่นิ่มดงโกยเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเอาเฮอก่อน ให้พ้นเอาเฮอ โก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 อยู่หันเด้อนิ่มเด้ออย่ามาเด้อน้ำเด้อ นะพี่น้อง ดงโกยนะ ทำอร่อยดีสาวคำตอนยังน้อยนี่โอ้ เอาไปจี้แต่แท้ละ
ข้ามมันก็
เบอร์ห้ามเลย
โอ้ยชนะพี่น้องเลยเอาไปโก้ยมาจี้เลย แต่มันตีเลย
อึ๊บ
มันน่าสะดวกสบายได้เดี๋ยวเห็ดกินเดี๋ยวมก
นี่ พี่น้องสาวคำได้ดงโกย
เอาเอานี่
นี่พี่น้องสาวคำได้ดงโกยแล้ว เดี๋ยวสิไปแกะกัน ไปดงโกย ไปแกะดงโกยก่อนเนาะพี่น้อง นิ่มเด้อ
เอาเด็กโอ้ยกินได้ปะ
ได้เอาไปจี้กิน
อืม กิน
เป็นนางเลยนี่นะอ้า นี่ดิพี่น้อง น่ะ จี้กินมันแต่แท้ๆนี่ อันนี้มาถือ
แกะตัวนี้กัน
เอาบ่เออแกะแม่น้องนิ่มแกะ น้องนิ่มแกะน้องพี่น้องมานี่ แซ่บได้มันเนาะเฮ้ยตุน แต่เก้านะหาแต่แท้ได้ดงโกยนะ ใช่เห็นบ่ เฮ้ยเป็นบงอยู่เด้อ เฮ้ยเฮ้ย เด้
เห็นแล้ว
เด้ เด้พี่น้อง
ดงโกย
อืม อืมจับเอา อ่ะถือเอาตัวนี้กะอ่ะ
อ้าว อื
เอาไปจี้กินเด้อ
ม
แซ่บแท้ได้
อ๋อดงโกย
เด้
ดงโกยอะแม่
มาแม่ถือเข้าไป
แม่ให้เยอะโกโกยฟู
โอ้ยชุกมันเจิดลงเฮือน
โกยฟู
เออ เฮ้ยก็แบะเซมพอได้เด้อ
อืมอืม
น่ะเซมตัว
เด้เนาะพี่น้องมันก็ได้เต็มกระตาสตูนเพิ่นพายมือเลย คุดมื้อนี้ก็ได้เต็มกระตาเลย พ่อเนาะซ้ำนะกะ
พอแล้วนะ
แลเนาะพี่น้องตอนนี้สตูนกับสาวคำก็ได้อัน มันพอดีเต็มกระตาเนาะพี่น้องแลสำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้ก่อนต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามสาวคำในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำเฮ็ดคลิปในต่อต่อไป และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย